บุกดิ ดิเอ้ย เอ้ย สวัสดีครับ ใครที่ชอบเล่นเกมนะครับ จะต้องรู้จักเกมนี้กันอย่างแน่นอน นั่นคือเกม ROV นั่นเอง แล้วเคยสงสัยกันไหมว่าฮีโร่ตัวโปรดของทุกคนเนี่ยพูดว่ายังไงกันบ้าง วันนี้นะครับจะพาไปพบกับฮีโร่ตัวแรกนั่นคือเพนสาย assassin เป็นฮีโร่ที่ผมเนี่ยชอบมากที่สุดในเวลานี้ ไปดูกันเลย
I just had another amazing idea!
Can you feel your soul trembling แปลว่าจิตวิญญาณของเจ้าเนี่ยกำลังสั่นไหวอยู่ใช่ไหมโอ้โห
I just had another amazing idea!
I just has another amazing idea แปลว่าข้าเนี่ยคิดอะไรดีๆออกแล้วล่ะ
This is my song.
This is my song แปลว่านี่คือบทเพลงของข้า อ๋อแล้วก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามได้ที่เพจโรงเรียนบ้านสันดาป Channel สำหรับฮีโร่ตัวต่อไปจะเป็นใครรอติดตามกันได้เลยในคลิปต่อไปเย้